ครับวันนี้ก็จะมารีวิวดรีมซุปเปอร์คัพ ของน้องต่อนะครับ น้องต่อบึงกาฬ เฮ้ยบึงโขงหลง มาแต่บึงโขงหลงเลยกำลังจะไปสว่างแดนดิน ก็ มาดูด้านบนก่อนเลย ด้านบนเป็น สติกเกอร์นะครับ ใจมันรัก แล้วก็ ปั๊มรอย Brembo อะไรเนี่ย
อิตาลี
Brembo อิตาลีนะครับ อันนี้ก๊อปหรือแท้ครับ
กอล์ฟ
<laughs> สายเบรกลงมาข้างล่างนะครับ ลงมา
นี่เก็บทุกรายละเอียดนะน้าทอง
อันนี้สายเบรกยี่ห้อเบรก นะครับ สีน้ำเงิน น็อตเป็นน็อตทอง สลับกับสีไทเทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน็อตทองนะครับน็อตยึดจานเบรก น็อตยึดจานเบรกเป็นน็อตทองนะครับ แล้วก็ ล้อเป็นล้อฟอร์คอน
ตัวค่อนแท้
แท้ใช่ไหมเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตัวนี้1,000ของสนาม
ฟอร์คอนแท้1,000ของสนามนะครับ ขอบ 17 1.40 นะครับ ก็ปั๊มยังใช้ปั๊มเดิม จานเบรกเป็นจานทองนะครับ แล้วก็สลับกับ หมุดสีแดงกับน้ำเงิน เรามาดูท่อไอเสียนะครับ กับโช้คหลัง โช้คหลังนี่เป็นโช้คโชวานะครับ โชวาก็ ปรับ3จุด ตามนี้ โชวา แข็งครับแข็ง ลองขี่แล้ว ท่อเป็นท่อของทัตสึคิกิ มีมอกนะครับ มีมอกอันนี้ไปผ่ามาใหม่น้องว่า ขยายรู ใช่ไหม ขยายรู ขยายรูนะครับ คอท่อนี่เป็นคอท่อแบบ เชื่อมต่อกันหลายจุดนะครับ เหมือนไส้เดือน น็อต ไทเทครับ สีไทเท ฝาแข็งนะครับ ตัวนี้ ดักอากาศระบาย ความร้อนนะครับ
ดูข้างในอุดไว้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้อุดไว้แล้วใช่ไหม
อุดไว้แล้ว
โอเค อุดไว้นะครับ ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากน้องว่า ยังแต่งไม่สุดใช่ไหม
แค่เริ่มต้น
ป้ายทะเบียนไม่มีนะครับรถขโมยมาครับรถขโมยมา
2 เดือนเองเพิ่งออกมา
มาดูด้านข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายบังโซ่ถอดออกนะครับ ขาตั้งเป็นแบบขัน ปรับความสูงได้
ของ
ของอะไร ของยี่ห้ออะไร
อะไรนะตัวอาร์ขึ้นหน้า
ไม่รู้แหละเนาะ
ตัวยี่ห้อทำกระจก
นี่ครับชื่อเจ้าของรถต่อซิ่งเซอร์วิสนะ น็อตแข้งจะเป็นสีออกไทเทนะครับ ส่วนพวกอันนี้ยังเป็นสีทอง คือน้องชอบแต่งสลับสีอ่ะ ปลายแฮนด์ก็เป็นสีทองนะครับ รถเป็นสีชมพู หวานเย็น ก็ไม่ได้แต่งอะไรมาก นิดๆหน่อยๆครับ ปั๊มรอยอะไรพวกนี้ โอเคนะครับ ไว้เป็นแนวทางเนาะ เผื่อใครจะแต่งดรีมซุปเปอร์คัพนะครับ แนวนี้ เนี่ยเจ้าของรถ มาแต่บึงโขงหลงเลย ต่อเลซิ่ง
ยังไม่พอใต้เบาะยังมีให้ดูอีก
มาโชว์ของดีนะครับ
เปิดยากนิดนึงเพราะชนนิดนึง
ใต้เบาะก็มีน็อตทองนิดนึง แล้วก็ กล่อง อะไรเนี่ย
กล่องจูนปั๊มบูท
อ๋อ จุดปั๊มบูท โอเค ก็แต่งเล็กๆน้อยๆสำหรับแนวทางนะครับ คนที่งบน้อยอยากแต่งรถดรีมซุปเปอร์คัพ หมดเท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้16,000นิดๆ
คันนี้แต่งหมด 16,000 นิดๆนะครับ โอเค จบการรีวิวนะครับซุปเปอร์คัพสี เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> สีชมพูหวานเย็นนะครับ ขอบคุณครับ